เดี๋ยวหาง่ายมาก เดี๋ยวถ้าเกิดหาไม่เจอยังไงนี่เลยนะคะพรีเซนเตอร์น้องจ่อยจอยนะคะ
ใช่ฮะ ปกติเวลาเขายืนขายเขาก็จะยืนขายท่านี้
ใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอ
ใช่ เขาขายท่านี้จริงๆรุ่นนี้ไงเราจำได้ที่น้องจอยใส่แล้วน้องจอยยืนอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอ คือรุ่นนี้นี่คือจริง ๆ มันต้องชั้นทาบปะ
ใช่
แล้วเธอเอาไปทาบทำไมอ่ะเออ
เอาเหรอ
มันต้องเราปะเอออุ้ยสวย เออ อะไรประมาณนี้
เราลืมตัว สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพวกเรานะครับ Deal-D นะครับ ตอนนี้มาถึงอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่เราจะแนะนำสินค้าดีๆนะครับ แล้วก็ดีลดีๆนะครับ กับร้านชื่อว่าวิริสมาลานะครับ ตอนนี้อยู่ชั้น 3 นะครับ คุณน้ำนะครับได้เข้าไปดีลราคาอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาออกมาว่า จะมีสินค้าใดบ้างนะครับ ที่ให้ราคาดีลดีๆกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในกัน เอาละครับ ตอนนี้มาพบกับสินค้าแล้วก็คุณน้ำนะครับ แล้วก็มาพบกับผู้จัดการร้านคือคุณ
จอยจอย
จอยจอยนั่นเอง
น้องจอยจอยสวัสดีค่ะ
คุณจอย
เรามาถึงร้านกันเลยนะคะ ป้ายร้านก็บอกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวหาง่ายมาก เดี๋ยวถ้าเกิดหาไม่เจอยังไงนี่เลยนะคะพรีเซนเตอร์น้องจอยจอยนะคะ
ใช่ฮะ ปกติเวลาเขายืนขายเขาก็จะยืนขายท่านี้
ใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอ
ใช่ เขาขายท่านี้จริงๆ
ไม่ใช่เหรอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าลูกค้าไม่เชื่อนะต้องมาที่ร้าน เดี๋ยวอาจจะมาแล้วช่วงสายๆหน่อยโพเพหน่อยอาจจะเห็นน้องจอยยืนท่านี้
เห็นน้องจอยยืนท่านี้
เดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกกันเลย โอ้โห ให้รุ่นนี้เลยเหรอโอ้รุ่นนี้หุ่นเลย
อยากใส่อ่ะ
ใช่ไหม
รุ่นนี้ไงเราจำได้ที่น้องจอยใส่แล้วน้องจอยยืนอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ คือรุ่นนี้นี่คือจริง ๆ มันต้องชั้นทาบปะ
ใช่
แล้วเธอเอาไปทาบทำไมอ่ะ
เอาเหรอ
เออ มันต้องเราปะเอออุ้ยสวย
รุ่นนี้นี่
อะไรเหรอ
ดาราใส่เยอะมาก
เดี๋ยวเรามาถามน้องจอยจอยกันเลยดีกว่าว่ารุ่นนี้เขาเป็นยังไงขายดีแค่ไหน
ขายดีมากค่ะรุ่นเนี้ย
เห็นบอกว่าเป็นรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ด้วยค่ะ แล้วก็ทำราคาอยู่ที่ตัวนี้จะขายอยู่ที่1,290แต่ว่า Deal-D มาเราจัดให้เหลือเพียง790 บาทค่ะ
790 บาท เอาแล้ว
ฮะ เราไม่ต้องต่อเลยเหรอ
ยังไม่ทันต่อเลย นี่เรามีสีให้เลือกด้วยนะ เดี๋ยวขอโชว์สีสักนิดนึง
โอ้
โชว์สีสักนิดนึง
โหสีนี้สวยมากฮะ
อุ้ยสีนี้เหมาะกับสายหวานอย่างฉัน
อือหือ อือหือ โอ้
สวยหรืออะไรวะมีสีให้เลือกเยอะมากอ่ะนี่แค่รุ่นแรกใช่ไหมคะน้องจอย
สวยมาก
ค่ะ
จอย
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวน้องจอยแนะนำเป็นรุ่นที่2เลยดีกว่า
รุ่นนี้ค่ะ
โอ้อันนี้หวานหนักเลย
รุ่นนี้ รุ่นนี้นี่
รุ่นนี้
บอกเลย
คือยังไงบ้าง
นะฮะรุ่นนี้
รุ่นนี้ก็ขายดีเช่นกันค่ะเพราะว่าทำมาเท่าไหร่ก็ขายหมด
หวานมากถ้าใส่ปุ๊บนี่ต้องไปเจาะค่าน้ำตาลเลยนะ
ค่ะ
จริงแล้วนะสีนี่คือหวานมากแต่เรามีหลายสีให้เลือกนี่เลย
ใช่
คือสินค้าแต่ละรุ่นนี่คือมีไซส์ด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะมี S M L XL ค่ะ
S M L X L นะคะ
เรามาถึงราคาดีกว่า
แล้วขอราคาเต็มๆของที่ร้านขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาหน้าร้านอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่ที่ 1,290 เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราก็ให้พิเศษไปที่
1,290 ครับ
790 เหมือนกันนะคะ
790เหมือนกัน
790 บาทนะคะสำหรับรุ่นที่ 2เดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่3ที่น้องจอยจอยจัดให้เรา
ใช่แล้ว
อันนี้จะเป็นใส่ลำลองง่ายๆนะ
อันนี้ก็มีไซส์เหมือนกันนะคะมี
มีไซส์อ่ะเดี๋ยว
อันนี้มีไซส์นะฮะมีครบทุกไซส์เลย S M L XL
โชว์สีเลยละกัน โชว์สีไปเลยละกัน
โห ช่วงนี้นี่สี earth tone นี่มาแรงมากเลยนะ
นี่เขาจะเป็นผ้ายืดเนาะ
ใช่ค่ะเป็นผ้ายืดค่ะใส่สบาย
สี
สีก็จะมีให้เลือก1
มีให้เลือก
2 3 4 5สีค่ะ
5สีค่ะน้องจอยนับให้แล้วนะปกติราคาปกติของเขา
ราคาปกติอยู่ที่890 บาทค่ะ
890 บาท
890
แต่ถ้า Deal-D มาก็นั่นแหละจัดให้เหมือนเดิม590 บาท
เฮ้ย
590 บาท
590
เอาสิ590 บาทคือตั้งแต่รุ่นนี้แล้วนะคะจากราคาพันนะคะหลักพันเหลืออยู่แค่ 790บาท
โอ้โห หลักร้อย
รุ่นนี้นะคะก็เหลืออยู่ที่790 บาทเหมือนกัน
หลักร้อยเท่านั้น
สีเจ็บสีไฮโซสีดูแพงนะคะแต่ว่าราคา
เหลือ 500เท่าไหร่นะ
590
590 บาทเท่านั้นลูกค้า
590
สะดวกมาที่หน้าร้านเชิญได้เลยนะคะที่ตึกแพลทินัมนะคะชั้น3นะคะที่ร้านวิลิสมาลานะคะเข้ามาติดต่อน้องจอยได้เลยนะคะใครที่
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ไม่สะดวกมาเนอะ
ทำยังไงคะ
เราก็ติดตามที่เพจนะครับ Deal-D เดี๋ยวเราจะเอาของพวกนี้ไปไลฟ์ในเพจ Deal-D นะครับนี่
ค่ะอย่าลืมติดตามนะคะว่าในรอบถัดไปนะคะคลิปของเราเราคู่ซี้ชี้เป้าคู่ของเราจะพาไปชี้เป้าช็อปหรือว่าชิมที่ไหนฉะนั้นอย่าลืม
ใช่แล้ว ที่ไหน ชิม ใช่แล้วครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวสำหรับตอนนี้เรายังไม่จบธุระกับน้องจอยเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะต้องไปช็อปแล้วล่ะเพราะว่าราคาดีขนาดนี้
ใช่วันนี้ต้องขอ
นะคะ
bye bye คุณผู้ชมแล้วก็คุณลูกค้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวยังไงอย่าลืมติดตามนะคะ
ใช่แล้ว ต้องขอขอบพระคุณ
ขอบคุณมากนะคะน้องจอยอะค่ะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
น้องจอยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย